สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับอุบัติเหตุของสายการบิน Turkish Airlines เที่ยวบินที่ 1951 ซึ่งเกิดอุบัติเหตุตกก่อนการลงจอดที่สนามบินในกรุงอัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2009 ทำไมเครื่องบินที่มีความทันสมัยและประวัติความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม จึงเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ ไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันได้เลยครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2009 Turkish Airlines เที่ยวบินที่ 1951 มีกำหนดการออกเดินทางจากสนามบินในกรุงอิสตันบูล มุ่งหน้าสู่สนามบินสคิปโพในกรุงอัมสเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยมีฮาซาน อาลิซานทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขาเป็นหนึ่งในนักบินที่มีประสบการณ์สูงที่สุดคนหนึ่งของ Turkish Airlines โดยมีประสบการณ์การบินมากกว่า 12,000 ชั่วโมง ขณะที่นักบินผู้ช่วยเป็นหน้าที่ของมูรัสเซแซ โดยในวันนี้เขากำลังเข้ารับการ training บนเที่ยวบินจริงโดยกัปตันอาริซานอีกด้วย เนื่องจากตัวเขาเพิ่งเปลี่ยนแบบเครื่องบินมาบินกับเครื่องบิน Boeing 737-800 ที่ใช้สำหรับการบินในวันนี้ได้ยังไม่นานมากนัก ซึ่งตัวเขาเองมีประสบการณ์กับเครื่องบินรุ่นนี้เพียงแค่ 25 ชั่วโมงเท่านั้น เนื่องจากในวันนี้มีการ training นักบินผู้ช่วยในเที่ยวบินจริง จึงทำให้บนเที่ยวบินนี้มีนักบินเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน นั่นก็คือโอกายออสกูซึ่งเขาจะทำหน้าที่เป็น safety pilot คอยตรวจสอบการทำงานของนักบินทั้งสองคน เพื่อป้องกันการผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในเวลา 10:30 น.เที่ยวบิน 1951 พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 135 คน ก็ได้ออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทางตามกำหนดการ การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งเครื่องบินได้เดินทางเข้าใกล้สนามบิน นักบินก็ได้เตรียมตัวลงจอดตามปกติแต่ในขณะที่เครื่องบินกำลังลดระดับเข้าสู่สนามบินจนกระทั่งเหลือความสูงจากพื้นดินเพียงแค่ 400 ฟุต ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินก็ได้มีการแจ้งเตือนว่า เครื่องบินมีความเร็วที่ต่ำเกินไป ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กัปตันจึงตัดสินใจยกเลิกระบบออโต้ไพลอตและเข้าควบคุมเครื่องบินเอง เขาพยายามเร่งเครื่องจนสุดกำลังและพยายามบินขึ้นใหม่ แต่มันก็ไม่ทันการ เครื่องบินตกก่อนถึงรันเวย์เพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น 20 นาทีหลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้เดินทางมาถึงที่จุดเกิดเหตุ ผู้โดยสารส่วนใหญ่รอดชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ก็ยังมีหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ขณะที่นักบินทั้ง 3 คนของเที่ยวบินนี้ ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนักบินทั้งหมด ทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมด 8 คน และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก 1 คน ทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด 9 คนด้วยกัน ขณะที่ผู้โดยสารและลูกเรืออีก 126 คนที่เหลือรอดชีวิตออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่นานหลังจากเกิดเหตุ ทีมสืบสวนอุบัติเหตุของเนเธอร์แลนด์ก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างเร่งด่วน เครื่องบิน Boeing 737-800 ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรุ่นที่มีการใช้งานมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกในขณะนั้น พวกมันมีการบินอยู่มากกว่า 5,000 ลำทั่วโลก และให้บริการผู้โดยสารมากกว่า 500,000 คนในแต่ละวัน ทีมสืบสวนต้องรีบหาสาเหตุให้ได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้ เพราะมันอาจจะส่งผลให้ผู้โดยสารอีกหลายแสนคนทั่วโลก ตกอยู่ในความไม่ปลอดภัย และเนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้ทีมสืบสวนจากหน่วยงาน NTSB ของสหรัฐเข้าร่วมการสืบสวนในครั้งนี้ด้วย หลังจากที่ทีมสืบสวนได้เข้าตรวจสอบเศษซากในที่เกิดเหตุ พวกเขาพบว่าลำตัวของเครื่องบินได้แยกออกเป็น 3 ชิ้นใหญ่ๆ เครื่องยนต์หลุดออกไปทางด้านหน้าประมาณ 100 เมตรจากเศษซากหลัก สภาพเศษซากของลำตัวเครื่องบินส่วนใหญ่ไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ทำให้ทีมสืบสวนมีเบาะแสมากมายให้ใช้งาน ผู้โดยสารที่รอดชีวิตได้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่เครื่องบินจะเกิดอุบัติเหตุให้ทีมสืบสวนได้ฟัง พวกเขาเล่าว่า ก่อนการลงจอด เครื่องบินมีการลดระดับลงมาตามปกติ ไม่มีความผิดปกติใดๆที่สังเกตเห็นได้ แต่แล้วอยู่ๆ เครื่องบินก็ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าและตกกระแทกพื้นไป ซึ่งสภาพเศษซากในที่เกิดเหตุมันก็บ่งบอกทีมสืบสวนว่า เครื่องบินลำนี้ไม่มีรอยถลายไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงเมื่อตกกระแทกพื้น ดูเหมือนว่าเครื่องบินจะไม่มีแรงขับก่อนเกิดอุบัติเหตุ รูปแบบของเศษซากและข้อมูลจากพยานในเหตุการณ์ทำให้ทีมสืบสวนสงสัยว่า เครื่องยนต์ของเครื่องบินมีปัญหาอะไรหรือไม่ และเมื่อประกอบกับสภาพของเครื่องยนต์และชิ้นส่วนอื่นๆที่ไม่มีการระเบิดหรือเกิดเพลิงไหม้ในขณะที่ตกกระแทกกับพื้น มันทำให้ทีมสืบสวนสงสัยว่า เครื่องบินลำนี้ยังมีน้ำมันเชื้อเพลิงหลงเหลืออยู่บ้างหรือไม่ เครื่องยนต์ของเครื่องบินอาจจะหยุดทำงานเนื่องจากเชื้อเพลิงหมดอย่างนั้นหรือ แต่เมื่อพวกเขาได้ตรวจสอบถังน้ำมันภายในปีกของเครื่องบิน ทีมสืบสวนก็ได้พบว่า เที่ยวบิน 1951 ยังมีน้ำมันเหลือเพียงพอที่จะพาเครื่องบินลำนี้เดินทางไปถึงสนามบินได้อย่างปลอดภัย เมื่อตัดปัญหาด้านเชื้อเพลิงออกไป ทีมสืบสวนก็ยังไม่รู้ว่า เครื่องยนต์ของเครื่องบินสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ พวกเขาต้องรอผลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินที่ถูกนำไปถอดรหัสออกมาให้ได้เสียก่อน ทีมสืบสวนทำการตรวจสอบสภาพอากาศในวันที่เกิดเหตุและพบว่า มันอาจจะมีปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เครื่องบินเดินทางไปไม่ถึงสนามบิน และมันก็เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับวงการการบินมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ microburst ซึ่ง microburst คือกระแสลมที่มีลักษณะพุ่งลงมาในแนวดิ่งอย่างรวดเร็ว มันมักจะเกิดขึ้นในช่วงฝนฟ้าคะนอง และเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เป็นอันตรายต่อเครื่องบิน ในขณะทำการบินขึ้น และช่วงที่เครื่องบินกำลังจะทำการลงจอด มันสามารถกดให้เครื่องบินตกกระแทกพื้นได้อย่างฉับพลัน ซึ่งสภาพอากาศในช่วงเวลานั้นก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะเกิด microburst ขึ้นในช่วงที่เที่ยวบิน 1951 กำลังจะลงจอดพอดี แต่จากการตรวจสอบข้อมูลจากสถานีตรวจสอบสภาพอากาศของสนามบิน ทีมสืบสวนกลับไม่พบว่า ในช่วงเวลานั้นได้มีปรากฏการณ์ microburst เกิดขึ้นแต่อย่างใด เรื่องของสภาพอากาศที่เป็นอันตรายจึงถูกตัดออกไป ทีมสืบสวนจึงลองทำการตรวจสอบเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ต่างๆในห้องนักบิน ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่เที่ยวบิน 1951 จะลงจอดที่สนามบิน เทปบันทึกเสียงในห้องนักบินได้เผยให้เห็นว่า นักบินทั้ง 3 คนได้เตรียมตัวลงจอดที่สนามบินตามปกติ โดยที่กัปตันกำลังทำหน้าที่เป็นครูฝึกให้กับนักบินผู้ช่วยอยู่ในขณะนั้น และยังทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของเครื่องบิน รวมถึงต้องให้คำแนะนำแก่นักบินผู้ช่วยมูรัสเซแซอีกด้วย ซึ่งในวันนี้นักบินผู้ช่วยเซแซจะต้องทำหน้าที่บังคับเครื่องบินลงจอดที่สนามบิน ขณะที่นักบินผู้ช่วยอีกหนึ่งคนโอกายออสกูยังคงทำหน้าที่ safety pilot อยู่หลังนักบินทั้งสองคนตามปกติ เทปบันทึกเสียงในห้องนักบินยังแสดงให้เห็นว่า นักบินทั้ง 3 คนเริ่มเตรียมการลงจอดเมื่อเครื่องบินยังบินอยู่สูงกว่าระดับ 8,000 ฟุต และนักบินก็ทำการลดระดับการบินลงไปเรื่อยๆ จนเหลือความสูงอีกประมาณ 2,500 ฟุต หลังจากนั้นระบบควบคุมการบินก็ได้ส่งเสียงเตือนให้นักบินทราบถึงความผิดปกติอยู่หลายครั้ง มันคือเสียงเตือนให้นักบินทำการกางล้อลงจอด แต่สัญญาณเตือนนี้ดูไม่ค่อยจะสมเหตุผลสักเท่าไหร่ เพราะในตอนนั้นเครื่องบินยังบินอยู่ในระดับความสูงเกือบ 2,500 ฟุต ซึ่งตามปกติแล้ว นักบินจะเริ่มกางล้อลงจอดที่ความสูง 1,000 ถึง 2,000 ฟุตก่อนถึงสนามบิน เพราะฉะนั้นสัญญาณเตือนของล้อลงจอดจึงยังไม่ควรที่จะดังขึ้นในตอนนี้ ทีมสืบสวนยังไม่รู้ว่า เพราะอะไรสัญญาณเตือนให้นักบินกางล้อลงจอดจึงเกิดขึ้นมาในตอนนี้ได้ แต่มันก็เป็นเบาะแสแรกที่บ่งบอกถึงความผิดปกติของเครื่องบิน ในขณะนั้นเอง ข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินก็ถอดรหัสออกมาได้พอดี พวกเขาจึงนำข้อมูลทั้งหมดนำมาวิเคราะห์โดยทันที ข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินแสดงให้เห็นว่า หลังจากที่เครื่องบินกำลังลดระดับลงมาเพื่อเตรียมตัวลงจอด เหตุการณ์ทุกอย่างดูเป็นปกติดี จนกระทั่งเมื่อเครื่องบินลดระดับลงมาที่ความสูง 2,500 ฟุต หลังจากนั้นข้อมูลจากเครื่องวัดความสูงแบบคลื่นวิทยุของเครื่องบินก็ได้หายไป มันมีการบันทึกค่าเอาไว้ที่-8 ฟุต นั่นหมายความว่าเครื่องบินกำลังอยู่ที่พื้นดิน แต่แน่นอนว่าในขณะนั้น เครื่องบินกำลังบินอยู่ที่ความสูงเกือบ 2,500 ฟุต ตามปกติแล้ว เครื่อง Boeing 737 จะติดตั้งเครื่องวัดความสูงแบบคลื่นวิทยุอยู่ทั้งหมด 2 ชุด โดยจะเป็นของกัปตัน 1 ชุด และของนักบินผู้ช่วยอีก 1 ชุด มันจะส่งสัญญาณลงไปกระทบที่พื้นดิน และรับสัญญาณที่สะท้อนกลับมา เพื่อคำนวณความสูงของเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ในขณะนั้น มันค่อนข้างมีความแม่นยำที่สูงมาก แต่ดูเหมือนว่าเครื่องวัดความสูงของกัปตันจะมีปัญหา มันอ่านค่าได้-8 ฟุตอยู่ตลอดเวลา เมื่อเครื่องบินบินลดระดับลงมาต่ำกว่า 2,500 ฟุต มันจึงส่งผลให้ระบบคอมพิวเตอร์คิดว่าเครื่องบินกำลังบินอยู่ในระดับที่ใกล้จะถึงรันเวย์แล้ว และยังไม่มีการกางล้อลงจอดออกมา มันจึงได้ส่งสัญญาณเตือนให้นักบินทำการกางล้อลงจอด ซึ่งกัปตันเองก็ดูเหมือนว่าจะทราบถึงปัญหาและความผิดพลาดของการเตือนในครั้งนี้ เขาทำการรีเซ็ตการเตือนทุกครั้งเมื่อระบบควบคุมการบินส่งเสียงเตือนขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็เตรียมเครื่องบินเพื่อที่จะทำการลงจอดต่อไป ในตอนนี้ทีมสืบสวนรู้แล้วว่าทำไมสัญญาณเตือนของล้อลงจอดจึงดังขึ้นมาได้ แต่มันก็ยังไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ตกก่อนที่จะถึงรันเวย์ ทีมสืบสวนได้เริ่มวิเคราะห์เส้นทางการบินในการบินเข้าสนามบินของเที่ยวบิน 1951 ร่วมกับเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน เพื่อทำการตรวจสอบควบคู่กันไปด้วย ทีมสืบสวนพบว่า นักบินเริ่มเตรียมการบินเข้าสนามบิน ตั้งแต่เครื่องบินอยู่ห่างจากสนามบินไป 17 กิโลเมตร พวกเขาตั้งใจจะใช้ระบบนำร่อง ILS ในการลงจอดที่สนามบิน ซึ่ง ILS จะเป็นระบบนำทางสำหรับเครื่องบินที่ช่วยให้นักบินสามารถนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย ในสภาพที่มีทัศนวิสัยต่ำ โดยจะมีสัญญาณ Localizer เป็นตัวนำทางเครื่องบินให้อยู่ในแนวตรงกับรันเวย์ และสัญญาณ Glide Slope ทำหน้าที่นำทางเครื่องบินให้อยู่ในมุมลงจอดที่เหมาะสม การใช้วิธีการลงจอดแบบนี้ เครื่องบินจะบินเข้าสนามบินเองด้วยระบบ autopilot โดยใช้สัญญาณ ILS นำทางเข้าสู่รันเวย์จนกระทั่งเหลือความสูงอีกเพียงไม่กี่ร้อยฟุตเท่านั้น นักบินจึงเข้าควบคุมเครื่องบินและทำการลงจอดที่สนามบินต่อไป ซึ่งการที่เครื่องบินจะจับสัญญาณ ILS ได้นั้น เครื่องบินจะต้องบินเข้าสู่สนามบินให้ตรงกับสัญญาณ ILS ที่ปล่อยออกมาจากปลายรันเวย์ด้วย แม้ว่าเที่ยวบิน 1951 จะมีการเตรียมการลงจอดในขณะที่เครื่องบินอยู่ห่างจากสนามบินไป 17 กิโลเมตร จะเป็นเรื่องที่เหมาะสม แต่เมื่อนักบินทำการเลี้ยวครั้งสุดท้ายเพื่อเข้าสู่รันเวย์ ทีมสืบสวนกลับพบว่า เครื่องบินมีการเลี้ยวเข้าสู่รันเวย์ในระยะที่กระชั้นชิดมากกว่าปกติ พวกเขาเลี้ยวเข้ามาอยู่ในระยะ 9 กิโลเมตรก่อนจะถึงรันเวย์ ตามปกติแล้วระยะทางที่เหมาะสม ควรที่จะเป็นระยะ 15 กิโลเมตรมากกว่า แม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่มันก็จะดีกว่าหากนักบินเลี้ยวเข้าสู่รันเวย์ในระยะทางที่เหมาะสม เพราะนักบินจะต้องทำการลดระดับความสูงของเครื่องบินลงมาเพื่อจับสัญญาณ glide slope ของรันเวย์ หากพวกเขาบินเลี้ยวเข้ามาในระยะที่กระชั้นชิดมากเกินไป นักบินจะต้องลดระดับความสูงลงมาอย่างรวดเร็ว เพื่อจับสัญญาณ glide slope ให้ได้ก่อนจะถึงรันเวย์ ซึ่งเที่ยวบิน 1951 มีการจับสัญญาณ glide slope ได้ที่ระยะ 7 กิโลเมตรก่อนจะถึงรันเวย์ หลังจากนั้นนักบินทั้ง 3 คนก็ได้เตรียมเครื่องบินเพื่อลงจอดที่สนามบินต่อไป โดยปล่อยให้หน้าที่การลดระดับเข้าสู่สนามบินเป็นเรื่องของระบบออโต้ไพลอต แต่ทันทีที่เครื่องบินลดระดับลงมาที่ความสูง 2,500 ฟุต เครื่องวัดความสูงของกัปตันกลับมีปัญหาเกิดขึ้นมา แต่พวกเขาก็ยังมีเครื่องวัดความสูงของนักบินผู้ช่วยที่ยังใช้งานได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกัปตันจึงไม่สนใจคำเตือนของระบบคอมพิวเตอร์ที่ดังขึ้น แม้ว่ามันจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่เครื่องบินก็ยังคงลดระดับการบินเข้าสู่สนามบินตามปกติจนกระทั่งเหลือความสูงจากพื้นดินอีกประมาณ 400 ฟุต เสียงเตือนก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงเตือนของระบบล้อลงจอด มันกลับเป็นสัญญาณเตือนว่า เครื่องบินมีความเร็วที่ต่ำเกินไป และมันก็ได้เข้าสู่โหมด retard flare เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง retard flare จะเป็นโหมดสุดท้ายในการลงจอดด้วยระบบออโต้ไพลอต หากเครื่องบินเข้าสู่โหมดนี้กำลังของเครื่องยนต์จะลดลงจนต่ำสุด พร้อมกับมีการเชิดหัวเครื่องบินขึ้นเล็กน้อย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลงจอดที่รันเวย์ ตามปกติแล้วหากนักบินทำการลงจอดด้วยระบบออโต้ไพลอต เครื่องบินจะเข้าสู่โหมด retard flare ก็ต่อเมื่อเครื่องบินเหลือความสูงจากพื้นน้อยกว่า 27 ฟุตเท่านั้น การที่เครื่องบินเข้าสู่โหมด retard flare ในขณะที่เหลือความสูงจากพื้นอีก 400 ฟุต จึงเป็นเรื่องที่ผิดปกติเป็นอย่างมาก ทันทีที่สัญญาณเตือนนี้ดังขึ้น สถานการณ์ในห้องนักบินก็เกิดความโกลาหลขึ้นมาโดยทันที กัปตันพยายามเข้าควบคุมเครื่องบินเอง โดยการปลดระบบออโต้ไพลอตออกทั้งหมด และพยายามเร่งเครื่องขึ้น แต่มันก็สายเกินไปจนกระทั่งเครื่องบินตกกระแทกพื้นไปในที่สุด ทีมสืบสวนสงสัยว่าทำไมเครื่องวัดความสูงของกัปตันที่มีปัญหาแค่ตัวเดียว จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ เพราะของนักบินผู้ช่วยก็ยังคงทำงานได้ตามปกติ ทีมสืบสวนจึงตรวจสอบไปยังฝ่ายซ่อมบำรุงของ Turkish Airlines เกี่ยวกับประวัติการซ่อมบำรุงของเครื่องบินลำนี้ เมื่อทำการตรวจสอบทีมสืบสวนพบว่า เครื่องบินลำนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องวัดความสูงมานานแล้ว และมีการเข้าซ่อมบำรุงถึง 16 ครั้งในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา แต่ปัญหาก็ยังไม่ถูกแก้ไข พวกเขาลองเปลี่ยนทั้งตัวส่งสัญญาณและตัวรับสัญญาณใหม่ รวมถึงเปลี่ยนระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ พวกเขาลองทุกวิถีทาง แต่มันก็ยังพบปัญหาอยู่เรื่อยๆ ในรอบ 48 ชั่วโมงก่อนเกิดอุบัติเหตุ เครื่องบินลำนี้ได้พบปัญหาเกี่ยวกับเครื่องวัดความสูงถึง 2 ครั้ง โดยในครั้งล่าสุดเกิดขึ้นก่อนหน้าเที่ยวบิน 1951 เพียงแค่เที่ยวบินเดียวเท่านั้น แต่นักบินได้พบมันก่อน จึงได้ทำการยกเลิกออโต้ไพลอตและระบบคันเร่งอัตโนมัติออก พร้อมกับทำการบินขึ้นใหม่จนกระทั่งนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ทีมสืบสวนยังพบว่าโหมด retard flare จะใช้ระดับความสูงอ้างอิงจากเครื่องวัดความสูงของกัปตันเป็นหลัก นั่นหมายความว่าระบบคอมพิวเตอร์ได้รับข้อมูลไปว่า ความสูงของเครื่องบินในตอนนี้อยู่ที่ระดับ-8 ฟุต ซึ่งเงื่อนไขของโหมด retard flare จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เงื่อนไขด้วยกันคือ ความสูงของเครื่องบินจะต้องน้อยกว่า 27 ฟุต แฟลปจะต้องถูกกางออกมามากกว่า 12.5 องศา และข้อสุดท้าย เครื่องบินจะต้องไม่มีการตั้งค่าความสูงที่ต้องการเอาไว้ และอยู่ในโหมด vertical speed หากเข้าเงื่อนไขทั้งหมด ระบบ retard flare จะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ ข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินมีการเผยให้เห็นว่า เที่ยวบิน 1951 ได้เข้าสู่โหมด retard flare ตั้งแต่เครื่องบินยังบินอยู่ที่ความสูง 2,000 ฟุตแล้ว แต่นักบินไม่ได้สังเกตเห็นมันจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นในที่สุด เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน ในตอนนี้ทีมสืบสวนรู้แล้วว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เที่ยวบิน 1951 กำลังลงจอดที่สนามบินในกรุงอัมสเตอร์ดัม โดยที่เครื่องบินมีประวัติเกี่ยวกับเครื่องวัดความสูงที่มีปัญหาอยู่บ่อยครั้ง นักบินเตรียมตัวลงจอดด้วยระบบออโต้ไพลอตแต่พวกเขาทำการเลี้ยวเข้าสู่รันเวย์ในระยะที่กระชั้นชิดมากกว่าปกติ หลังจากที่เครื่องบินจับสัญญาณ glide slope ได้เสร็จเรียบร้อย เครื่องบินก็ค่อยๆลดระดับเข้าสู่สนามบินในระยะประชิด ส่งผลให้นักบินของเที่ยวบิน 1951 มีภาระงานเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก พวกเขามีงานหลายอย่างที่ต้องทำก่อนการลงจอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัปตัน ซึ่งต้องคอยดูระบบควบคุมการบิน และยังต้องทำหน้าที่ฝึกสอนให้กับนักบินผู้ช่วยอีกด้วย เมื่อเครื่องบินลดระดับลงมาที่ความสูง 2,500 ฟุต เครื่องวัดความสูงของกัปตันก็ได้เกิดมีปัญหาขึ้นมาพอดี มันโชว์ค่า-8 ฟุตอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเครื่องวัดความสูงตัวนี้จะส่งค่าความสูงไปให้ระบบออโต้ไพลอตเพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับการลงจอด นั่นทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินได้รับความสูงที่ผิดไป มันได้รับค่า-8 ฟุตจากเครื่องวัดความสูงของกัปตันที่มีปัญหา จึงทำให้โหมด retard flare ถูกเปิดใช้งานขึ้นมาตั้งแต่เครื่องบินยังอยู่ที่ความสูง 2,000 ฟุต แต่นักบินไม่ได้สังเกตเห็นสัญลักษณ์บนหน้าจอ และไม่ได้สังเกตเห็นความเร็วที่ลดลง เนื่องจากในจังหวะที่เครื่องบินกำลังจะลงจอด ความเร็วของเครื่องบินจะค่อยๆ ลดลงอยู่แล้ว ในตอนนี้เครื่องบินเริ่มมีการลดความเร็วลงไปเรื่อยๆ แต่นักบินไม่ได้สังเกตเห็น จนกระทั่งเมื่อถึงระดับความสูงที่ 400 ฟุต ความเร็วของเครื่องบินก็ลดต่ำลงมามากเกินไป ระบบคอมพิวเตอร์จึงได้ส่งสัญญาณเตือนนักบิน กัปตันจึงได้พยายามปลดระบบออโต้ไพลอตและเข้าควบคุมเครื่องบินเอง แต่มันก็ไม่ทันการ เครื่องบินได้ตกกระแทกพื้นห่างจากสนามบินเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น แม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะมีผู้รอดชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่มีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด 9 คนด้วยกัน อุบัติเหตุในครั้งนี้นับว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่มีการสูญเสียครั้งสุดท้ายของสายการบิน Turkish Airlines ปัจจุบัน Turkish Airlines ได้รับการจัดอันดับให้เป็นสายการบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 6 ประจำปี 2023 จากการประกาศของ Skytrax พวกเขายังคงเป็นสายการบินที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ Turkish Airlines ได้ปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยในการบินให้มีความเข้มงวดมากขึ้น และคาดหวังว่าอุบัติเหตุที่ร้ายแรงดังเช่นเหตุการณ์ในครั้งนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ